ขามาเอาดิ จิ้มจิ้มไปมือ
นี่ครับผมจะพามาดูนะครับ
เอาไปเอาไป ทีได้จึ๊กเอาไป
ดูเงาตะวันฉายสองครับ ก็เป็นพี่หวังครับ เทรนเนอร์หวังเนี่ย นี่ครับแกผู้ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ เจ้าสายดาราตะวันฉายนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูแกนะครับ ล่อเป้าเจ้าพันโทหน่อยนะครับ มาดูมาติดตามกันว่าเจ้าพันโทเนี่ย จะเดินตามรอยเจ้าตะวันฉายกันได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับดูนะครับ ซ้าย เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ เฮ้ยเอาดิ เอาโอ้ยเอาดิ นี่เจอของแท้นะครับ เจอพี่หวังของแท้นะครับ โอ้ย เฮ้ย เอาดิ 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 พอจะเห็นเงาตะวันฉายสองกันบ้างหรือยังครับ ถ้าพอจะเห็นแล้วช่วยกดไลค์ครับกดติดตามครับ คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ
กระโดดเข้าไป
ช่อง ยูทูบ พันเอกพันโท PK Channel นะครับ
เอาดิ เออหัวได้
เทรนเนอร์มวยเงินล้านครับมวยเงินแสนครับทุกวันนี้
เออไปมือหัวไหล มือมันจะหัวแตกทำไม แตกเออ หัวไหลหนักเฮ้ย เออหัวไหลหนัก เออหัวไป ไอ้เต้า เออไอ้เต้าขาดเลย เออเอาดิ เอาอีก ขาจะมาทำไมขาหน้าจะมาทำไม ก้าวมาเลย ก้าวมาเลยซึมมาเลย เอาไปเอาไป เออนั่นแหละเอาไป เออมาดิ เอาดิ เอาดิ เอาไป เออ เอาไปมาแล้วแรงเอาไปเอาไปเอาไป เออเอาไปมือไปไปเอาไปไป เออมือยับไปดิเอาไปเอาไปเอา เออ เอาตีก็จุบแล้วแล้ว เอาไปมือมาชนะเอาไป เอาไป เออเอาไปคุณจะยืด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  เออยืดไป เออเออ เออนี่นะเออเอาอีกเอาไปเอา เออนั่นแหละเอาอีก เออแม่งเลย ต้องกลัวเจ็บหรอกเอาไป เฮ้ยเออหนักเลยเออเฮ้ยเอาเอ๊ะเฮ้ย ยกไปยกไปเออเอาไปเอาดิเอ๊ะเออยกไปเอาดิเอ๊ะเออเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เอาดิ เออไป เออทีไป จึ๊กเออที จึ๊กเออที ทีนี้นะ ทีไปจึ๊ก ทีเออ เอาไปเอามาเอ๊ะเออไปเอ๊ะสามสามเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออ เออเออเออ เออสามเอ๊ะเอาดิเอ๊ะเออเอาดิเอ๊ะเออสามเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาดิเอาไปเอ๊ะเออ ลงเลย เอาไปเลยต้องกลัวแขนพี่แขนมาเลย เออ